ที่ครับปรับคุณอาไม่ปลูกไว้ครับผม
อืมปรับพื้นที่
รับเชียร์รับชมนะครับ
เออ
ติดต่อได้ที่
ที่ไหน
ดัมซิ่งยังก็
ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว
ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผมพี่น้อง
อืม
จัดไปครับ
งานดีไหม
ติดต่อได้
งานงานสวยไหม
งานสวยงาน ดีครับผมทำให้ตามใจลูกค้าเลย
อ่าโอ
จัดไปค้รับพี่น้อง
คือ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  <laughs> คือจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้โอ้คือเว้ย
เอาผมก่อน
<laughs>
โอ้ยผมลงในในโทรศัพท์ดูอยู่ดิ
เจ้ โอ้ <laughs>
จัดไปพี่น้องแม่โควันนี้ครับทำงานดีครับผมดูหน้างานครับ
เออ
จัดให้เรียบให้พื้นที่เสมอกันครับผม
เออ เออปรับแต่งพื้นที่
คนขับก็จวดครับผม <laughs>
<laughs>
ดัมซิ่ง
ซุปเปอร์ยาว
ซุปเปอร์ยาวครับผม
เออ
จัดไปครับพี่น้อง บอแล้วไป
<laughs> พอแล้วไป
คือว่าลูกพี่
คือคือคือ
เอาบอแล้วก็ไปเนาะ
เออ
ยุบปาก
สาวหนองคายแม่นบ่นี่
ฮะ
สาวหนองคายแม่นบ่
สาวน้องไข่เบิดเอ็มร้อยหนึ่งแล้วครับ
เออสาวหนองคายครับสายสองเศร้า <laughs>
ขายสองเศร้าเขาไปโค้ครับผม
สายสองเศร้าสาวหนองคายครับ
ขออนุญาตไปกินเขาครับพี่น้อง
เออหิวแล้วบ่
ปั้นกินน้อยนึงแล้วแต่ว่าหาพ่อกับแม่อยู่
อืม
ถ้าเพิ่นอยากลงลงไว้โค้ผมเดี๋ยวรถไถไป ไถมันมันแล้ว ทำงานดีครับพี่น้องดู จัดเต็ม แมคโครสองเซา แต่คน
คนอะไร
ไอ้ยังก็
คนจากเศร้า
พรีเซนเตอร์ เอ็มร้อย
ผม <laughs> หน่อยทิ้งหน่อยทิ้ง
หน่อยทิ้งหน่อยทิ้ง
<laughs> หน่อยขี้คุยบ่
หน่อยหีคุย
<laughs>
โอ้นยังก็
หน่อยขี้คุย
บักหน่อยบ่ยากบักใหญ่หีคุยบ่ก็เอิ้น
เออ เออ <laughs>
ดูครับ รถแมคโคร สามร้อยยี่ครับผม เป็นยังไงครับพี่น้องแรง ไม่เยี่ยมครับผม พรีเซนเตอร์ก็บอกคือเดี๋ยว
อืมเว้าคืออยู่พรีเซนเตอร์
นี่เขาไปในบ้านอะไรยิงเอ็มไว้ว่า
<laughs>
รับรองว่าพรีเซนพรีเซนเตอร์นี่จัดหนักเลยวันนี้
<laughs>
ไม่เห็นปลูกมัน
แผนการทำงานก็คือเอาแมคโครมาเหวี่ยงก่อนนะครับ เหวี่ยงก่อน นะครับเหวี่ยงออกรอบนึงนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็ใช้รถดำครับ ขนไปเทอัดมาจากข้างหน้าทางนะครับอัดมาอัดมา มาถึงตรงนี้ก็ปรับใส่นะครับก็โอน่าจะโอเคครับผม วันนี้เจ็ดเสร็จครับ งานเหมานะครับผมเป็นงานที่ เวลาเราไปดูงานนะครับกับลูกค้าเราก็ต้องไปดูครับว่าเราจะทำยังไงครับวางแผนยังไง ให้ประหยัดค่าใช้จ่ายเรานะครับแล้วก็ ให้งานได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ประหยัดค่าน้ำมันนะครับ ราคาเราก็ ความเป็นไปได้นะครับที่เราจะเหมาได้ มากน้อยแค่ไหนครับ อืม รถเราทำงานต่อวันวันละเท่าไหร่นะครับ รถหกล้อเท่าไหร่ รถไถเท่าไหร่ครับแต่ว่างานนี้ผมตัดรถไถออกไปนะครับผมจะไม่ใช้รถไถนะครับก็คือใช้แมคโครอย่างเดียวครับ ทีแรก มาดูงานเป็นอย่างนั้นครับแต่ว่ามาดูแล้วมันมีตมไหม ถ้ามัน ไม่ได้ก็ต้องเอารถไถมาครับ แต่วันที่ผมมาดูเนี่ยก็คือผมตัดรถไถออกนะผมไม่ใช้รถไถ ผมใช้แค่รถดัมกับรถแมคโครครับ เทมาแล้วก็มาอัดออกมาแล้วก็เอารถ แมคโครเนี่ยครับมา ปัดเขี่ยหลังเอาเลยนะครับ เห็นไหมเราขุดเวียงออกมาปุ๊บพื้นที่ที่เราจะ ได้ใช้รถดำนะครับมันก็น้อยลงนะครับ กำหนดการที่เราตั้งเป้าไว้ไม่เกิน ไม่เกิน ถ้าถมเต็มเต็มหมดเลยนะครับถ้าถ้าใช้รถดำทั้งหมดเนี่ยผมกำหนดไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเที่ยวครับ ตรงนี้ครับกำหนดไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเที่ยว แต่ว่าทีนี้เราเหวี่ยงมาแล้วอย่างนี้ครับเราเหวี่ยงมา เราเหวี่ยงเอาแบบนี้ครับผม อันชาวบ้านก็อย่างนี้แหละครับ เวลาเราเหมาเราก็ดูไปครับ พยายามดูให้มันสอดคล้องกับ ราคาที่เราที่ที่เรารับนะครับ ผมจะไม่ให้แบบ ไม่ไม่เอาแพงเกินไปนะครับจน จนเรียกว่าฟันราคาให้ให้ ให้ได้แบบ แพงเกินไปอ่ะ ครับผมถ้าแพงเกินไปนี่ ส่วนมากถ้ารับงานได้แพงๆนะครับงานได้ราคาดีๆเนี่ย สูงๆเลยนะครับเราไปทำแล้วทีนี้ ไปทำแล้วทีนี้มันเสร็จเร็วเกินไป พอมันเสร็จเร็วเกินไปลูกค้าเขาก็จะ ก็จะรู้สึกว่าไม่พอใจนะครับ ทั้งๆที่เป็นงานเหมาเราก็เหมาเอานะครับ ลูกค้าเขาสิบ่พอใจครับพี่น้องลูกค้าเขาสิ อื้อ เฮ็ดแล้วเร็วแท้เงินสามหมื่นจั่งซี้นะ สามหมื่นสี่หมื่นจั่งซี้ เฮ็ดแล้วเร็วแท้ อืม มื้อเดียวก็แล้ววะนี่แหมเงินสี่หมื่นว่าจั่งซี้ เอ้า เอ้า เป็นจั่งซั้นก็มีเดะพี่น้อง บัดนี้ขอแถมครับบัดนี้ ขอแถมนั่นแถมนี่ ทีหลังแล้วทีนี้ถ้ามีงานหลังงานต่อไปเนี่ยครับ มีงานหลังงานต่อไป เขาจะ เขาจะคิดไว้เลยว่าทีมนี้ทำงานแพงนะครับ เวลาทีหลังเขาจะไม่ไปจ้างเรานะครับ เขาจะไม่ไปจ้างเรา ทีมงานนี้เอาแพงเขาจะบอกไว้เลยครับ เขาจะ เขาสิ ถ้าเว้าภาษาอีสานเขาบักไว้หน้าแข้งเลยพี่น้อง เขาบักไว้หน้าแข้งเลยว่า ทีมงานนี้เฮ็ดงานแพงบ่ไปเอาอีกจั่งซี้นะครับ แต่ว่า ส่วนมากผมจะมาดูงาน ผมจะดูให้มันสอดคล้องกับราคานะครับที่เราทำให้มันได้ สมมติว่างานสามหมื่นอย่างนี้ครับ งานมูลค่าสามหมื่นเนี่ย เอ่อ ก็คือเสร็จเร็วสุดก็คือหนึ่งวันนะครับ อืม ถ้าเร็ว ถ้าเร็ว ถ้าครึ่งมื้อแล้วนี่ งานสามหมื่นครึ่งมื้อแล้วนี่ ถือว่ามัน มันเป็นงานที่แพงครับ ครับ มันเป็นงานที่แพงนะครับ งานแพงแล้ว ลูกค้าเขาสิ เขาสิบักไว้หน้าแข้งครับ <laughs> เขาสิบักไว้หน้าแข้งเขาเลยว่า เออ ทีมนี้ทำงานแพงว่ะ รุ่นกูบ่ไปจ้างหรอก เขาก็จ้างทีมงานอื่น บางคน เขาเจอ เขาเจอมานะครับ เขาเจอมาเขาก็พูดให้ผมฟังนะครับ พูดให้ผมฟังว่า โอ้ ทีมปีกายนี่แม่จ้างทีมงานนั้นมา จ้างมาห้าหมื่น มาเฮ็ดสาหน่วยน้อยๆ ได้สาหน่วยน้อยๆหนึ่ง เห็นบ่ ได้สาหน่วยน้อยๆ เขามาเฮ็ดอยู่มื้อเดียวเขาก็แล้วจั่งซี้ เขาก็ แม่ก็เลยบ่ไปอีก แม่ก็เลยมาหาตัว จั่งซี้ครับพี่น้อง อย่างงี้ก็มีครับ ก็คือ ถ้าเราไปเหมานี่ ส่วนมากผมจะดูครับว่า อืม ดูให้มันขาดทุนเยอะนะครับ ไม่ให้มันขาดทุนเยอะ แล้วก็ไม่ให้มัน ให้มันอยู่ได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ให้มันเจ้าของนาเขาก็ ก็ไม่ถือว่าได้จ้างแพงเกิน แต่ว่าคนเรานี่มันความคิดบ่คือกันครับ ขนาดเราบางคนนี่ เรา เรารับว่าถูกแล้วนะครับ เขายังว่าแพงก็มีนะครับ อืม เขายังว่าแพงก็มี บางคนนี่เรา เรารับนี่ เรา เราว่าราคา ราคาดี ราคาที่โอเคแล้ว แต่เขายังว่าเราทำถูกก็มีนะครับ นี่แหละผมถึงบอกว่า คนน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วพื้นที่การทำงานก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ พื้นที่บางอำเภอบางตำบลบางจังหวัดนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยผมจะไม่ว่าพื้นที่ตรงไหนจะแพงจะถูกนะครับ เราก็ เราก็จะมองราคาส่วนมากกลางๆเอาไว้นะครับ อืม กลางๆเอาไว้ครับ ทำให้ กลางๆให้ให้มันเป็นกลางครับ ไม่คือไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ไม่ได้ถูกจนว่าตัวเองต้องขาดทุนนะครับ อ่ะเสียบินมาพอดีครับ ทีนี้รถดำครับทีนี้ นี่งานรถดำเราจะเหลืออยู่ประมาณ สัก กะ